สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Black Auto Tech นะครับ วันนี้เราไม่ได้มาขายล้อ ไม่ได้มาขายเบรก แต่เรามียางมาแนะนำนะครับ ซึ่งเป็นยางของ Kumho นั่นเอง Kumho เนี่ยได้ออกยางตัวใหม่รุ่นใหม่มานะครับ เป็นยาง Ecsta Sport อี วี นะครับ ส่วนจะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงเรื่องของอะไรบ้างกับยางรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยไป
มาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะคะ ยาง Kumho Ecsta Sport อี วี ผลิตจากประเทศอะไรคะ
ยาง Kumho Ecsta Sport อี วี นะครับผลิตจากประเทศเกาหลีครับเป็นยางที่มียอดขายอันดับหนึ่งในประเทศเกาหลีนะครับและเป็นที่นิยมสูงในโซนยุโรปและทั่วโลกนะครับ
คำถามที่สอง อะไรคือจุดเด่นที่ทำให้ยาง Kumho Ecsta Sport อี วี เหมาะกับการใช้งานในประเทศไทยคะ
ยาง Kumho Ecsta Sport อี วี นะครับเป็นยางสมรรถนะสูงที่ผลิตเพื่อประเทศไทยที่มีอุณหภูมินะครับที่ร้อนอากาศที่ร้อนแบบนี้คือเนื้อยางอ่ะยึดเกาะถนนได้ดีบังคับเลี้ยวได้ดีการเบรกระยะที่สั้นลงไม่ว่าคุณจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานี่
อ่า
มั่นใจแน่นอนทุกโค้งทุกเลี้ยวนะครับ
และดอกยางเป็นแบบ
ซิกแซกด้วยและผลิตด้วยนวัตกรรม Micro Silica Compound นะ
คำถามที่สามนะคะ ยาง Kumho Ecsta Sport อี วี มีโครงสร้างพิเศษอะไรบ้างคะพี่ท็อป
ยางรุ่นนี้เนี่ยเน้นการปรับปรุงประสิทธิภาพการเบรกพื้นผิวแห้งและเปียกโดยมีเทคโนโลยีส่วนผสมยางดอก Max Grip นะครับเพิ่มแรงยึดเกาะเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นทำให้ระยะเบรกสั้นลงถึง แปดเปอร์เซ็นต์ บนพื้นผิวแห้งและ สิบเปอร์เซ็นต์ บนพื้นผิวเปียกครับนอกจากนี้ยังได้รับ warranty เกรด A นะครับในเรื่องของ Wet Grip บนฉลากยางอีกด้วยนะครับและที่น่าสนใจคือยางมีสัญลักษณ์ด้วยนะครับเป็น เอ็กซ์ แอล ย่อมาจาก Extra Load นะครับหรือ เอส แอล นะครับย่อมาจาก High Load แถมยังมีเทคโนโลยี อี วี Foam เป็นจุดเด่นช่วยลดเสียงรบกวนลดเสียงสะท้อนจากพื้นถนนกับห้องผู้โดยสารได้ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
คำถามที่สี่นะคะ หลายๆคนหนูว่าสงสัยกันเข้ามาเยอะมาก ยาง Kumho Ecsta Sport อี วี ใช้ได้กับรถประเภทไหนบ้างคะ
ก็เป็นรถสมรรถนะสูงไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า นะครับหรือจะเป็น Mercedes-Benz Audi อย่างคันข้างหลังของเราเนี่ยก็จะเป็น Mercedes-Benz ซี หกสาม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีคลิป test ยางนะครับเราทำให้ดูเห็นๆกันเลยนะครับ
คำถามที่ห้า คำถามสุดท้ายนะคะ การรับประกันยางของยาง Kumho Ecsta Sport อี วี นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะพี่ท็อป
เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ Kumho ยังรับประกันการผลิตยางจนดอกยางหมดโดยไม่จำกัดระยะเวลาและยังไม่พอยังรับประกันไม่ว่าจะบาดบวมเบียดหรือถูกตำเป็นระยะเวลาถึง หนึ่งพัน วันเลยนะรับประกัน
อืมนานมาก
ให้มั่นใจจุกๆเลยสำหรับลูกค้า Kumho นะครับ
บอกเลยว่าคุ้ม
คุ้มคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ
อยากดูตอน test รถแล้วค่ะว่ามันจะมีประสิทธิภาพยังไง
อ่ะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราพาไปชมการ test รถนะครับของ Mercedes-Benz ซี หกสาม คันนี้ติดตั้งกับยาง Kumho นะครับ Ecsta Sport อี วี เราไปชมกันเลย ครับก็หลังจากที่นำ Mercedes-Benz C หกสาม ไป test ยางของ Kumho มาครับก็ที่หลายๆคนเข้าใจว่าเป็นยางรถไฟฟ้าไม่เหมาะกับรถเครื่องยนต์กำลังสูงอะไรเงี้ยผมว่ามันเหมาะสมนะเพราะว่ารถไฟฟ้าเขาไม่ต้องรอรอบเขาเหยียบแล้วมาเลยรอบมันรอบมันจัดกว่ารถพวกนี้แต่รถสมรรถนะสูงอย่าง Mercedes-Benz C หกสาม ก็ใส่ใส่แล้วรู้สึกว่ามันนุ่มมันเงียบแล้วไอ้ตัว Max Grip ที่ยางเขาให้มาเนี่ยที่เขาทำมาเป็น pattern ซิกแซกผมบอกได้เลยว่ายึดเกาะถนนได้ดีการเข้าโค้งเนี่ยเฉียบคมทุกโค้งเลยไม่มีหลุดผมบอกเลยแบบหนึบหนึบนุ่มๆแล้วที่สำคัญให้เสียงที่นุ่มเงียบด้วยนวัตกรรม อี วี Sport Foam ของเขาก็บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับก็ฝากไว้เป็นทางเลือกของลูกค้าด้วยนะครับสำหรับเรื่องยางทางร้าน Black Auto Tech เราก็จัดจำหน่ายอยู่นะครับสำหรับ Kumho เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับยาง Kumho ที่เราไป test มานะครับส่วนพี่ๆท่านไหนเพื่อนๆท่านไหนชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Black Auto Tech ด้วยนะครับจัดให้ตามงบจบแบบไม่เจ็บอุปกรณ์แต่งรถครบวงจรกับ Black Auto Tech ครับผมส่วนวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ